จบไปอีกคู่สำหรับการต่อสู้ที่ดุเดือดระหว่างโซโลกับคิงแต่ก็ยังมีพวกตัวปัญหาเช่นกันพวกมือที่ 3 ที่ 4 อย่างพวก CP0 ที่มีฝีมือเก่งกาจเกินคาดและตอนนี้ศึกวาโนะคุนิก็เข้าใกล้จุดคลายแมตช์เต็มทีเรามาดูกันครับสำหรับศึกตัดสินระหว่างลูฟี่กับไคโดว่าลูฟี่นั้นจะสามารถจัดการไคโดได้ยังไงฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
เอกน้อยเด้อสู
ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ดูทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็หลุดออกมาเรียบร้อยสำหรับสปอยแรกสั้นๆของมังงะวันพีซตอนที่ 1036 นะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับก็เป็นตอนที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นเลยทีเดียวต่อจากตอนที่แล้วนะครับหลังจากที่โซโลนะครับได้ใช้กระบวนท่าสุดแกร่งที่มาพร้อมกับชื่อท่าที่สุดแสนจะยาววิชาสามดาบมังกรมัจจุราช130 จิตอาวรณ์ขุนศึกพยองมังกรทะยานฟ้าฟันเข้าใส่คิงจนดาบหักปีกขาดซึ่งผลสรุปก็คือคิงแพ้นะครับผมและในตอนนี้นะครับก็ได้มีการย้อนความหลังระหว่างคิงกับไคโดเพิ่มเติมเข้ามาแล้วจากนั้นนะครับภาพก็ได้ตัดไปที่ห้องเก็บอาวุธโลกิ number หมายเลข 6 ผู้ที่ได้รับหน้าที่ในการเฝ้าห้องเก็บอาวุธที่อยู่ชั้นใต้ดินยามาโตะนะครับก็เลยบอกให้ฟูกะ number หมายเลข2นี่ไปสู้กับโลกิตัดไปในฝั่งของอุซปในตอนนี้นะครับอุซปนี่ค่อนข้างที่จะตึงมือเพราะว่าต้องต่อสู้พร้อมกับคุ้มกันคินเอมอนกับคิคุไปด้วยเพราะว่าพวกนั้นนะครับหมดสภาพยังไม่สามารถที่จะสู้ต่อได้แต่ทว่าในขณะเดียวกันอีโซเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวเข้ามาช่วยทำให้อุซปนี่พาคินเอมอนและคิคุหนีไปได้ตัดมาที่การต่อสู้ระหว่างไลโซกับฟุคุโรคุจูซึ่งพวกเขานะครับพากันใช้วิชาพันธนาการก็เลยทำให้พวกเขาทั้งสองคนนะครับไม่สามารถที่จะขยับได้เพราะว่าถูกตรึงเอาไว้ด้วยวิชาพันธนาการนั่นเองส่วนในฝั่งของพวก CP0 พวกเขานะครับก็สามารถจัดการซันกิ number หมายเลข 3 แล้วก็เอ็กเรกลงได้ส่วนอาภูกับอินบี number หมายเลข1นะครับพวกเขานี่หลบหนีไปขณะเดียวกัน CP0 อีกคนนี่ก็ได้โทรรายงานว่าถ้าพวกรุ่นใหม่นี่เอาชนะ4จักรพรรดิได้มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่เปลี่ยนทิศทางของยุคสมัยแล้วจากนั้นนะครับภาพก็ได้ตัดมาที่การต่อสู้ของลูฟี่กับไคโดซึ่งไคโดนะครับได้เอากระบองนะครับฟาดเข้าใส่ลูฟี่แต่ไคโดนั้นก็ถูกลูฟี่ชกสวนกลับคืนเช่นกันก็เลยทำให้ทั้งสองคนนะครับพากันล้มลงไปแล้วลูฟี่นะครับก็ได้พูดขึ้นมาชักจะสนุกแล้วสิส่วนไคโดนั้นก็พูดสวนกลับไปฉันก็เหมือนกันก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับสปอยแรกสั้นๆของมังงะวันพีซตอนที่ 1036 นะครับผมสรุปก็คือคิงแพ้ตามคาดนะครับผมแต่ก็โอเคอยู่หรอกถ้าว่าสู้กันนานกว่านี้นะครับร่างกายของโซโลนี่ก็คงจะไม่ไหวเห็นมะนะครับก็สูบฮาคิโซโลนี่จนใกล้จะตายอยู่แล้วโซโลมันว่าอย่างนั้นนะส่วนยาฟื้นฟูของเผ่ามิงก็ไม่รู้ว่ามันจะหมดฤทธิ์ตอนไหน ก็คือฤทธิ์ของยาฟื้นฟูนี้ก็จะทำให้โซโลนะครับกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมแต่พอยาหมดฤทธิ์นะครับร่างกายของโซโลนี่ก็จะได้รับภาระทางการเจ็บปวดครับเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าแต่ที่น่าสนใจอีกอย่างนะครับก็คือพวก CP0 นี่คือมันเก่งเกินคาดตอนแรกเนี่ยครับผมก็คิดว่ามันน่าจะพอๆกับเดรกแต่ที่ไหนได้นะครับสามารถเอาชนะเอ็กเดรกได้เฉยเลยส่วนลูฟี่นะครับในตอนนี้นี่ก็คงคิดว่าน่าจะก้าวขึ้นมาในระดับใกล้เคียงกับไคโดแล้วล่ะถูกกระบองของไคโดฟาดเข้าไปก็ยังสามารถสู้ต่อได้ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าที่ผ่านมานะครับกระบองของไคโดนี่มันชอบที่จะปิดจ็อบคู่ต่อสู้อย่างโอเด้งหรือว่าลูฟี่ตอนก่อนหน้านี้นะครับผมก็ถูกปิดจ็อบด้วยกระบองของไคโดนั่นเองก็มารอติดตามกันต่อไปนะครับผมว่าเนื้อหานี่มันจะมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมอีกหรือเปล่ายังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเราสวัสดีครับ